สวัสดีค่ะ ร้านมาลีง้วนนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดขันธ์9นะคะ แต่ว่าเราจัดทำในแบบพิเศษนะคะ ทรงเครื่องค่ะ ขันธ์9ของที่ร้านมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้ามีแบบเป็นของลูกค้าเองก็สามารถส่งมาให้ดูได้นะคะ เดี๋ยวเราตีราคาให้แบบนี้นะคะ งานใบตองงานใบสีของที่ร้านก็คือรับทำทุกอย่างเลยนะคะ ใบสีทุกชนิดเลยค่ะ ลูกค้าลองสอบถามก่อนได้นะคะ เช่นอยากได้ใบสีพรมมีแบบไหนบ้างราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ เฉพาะนิ้วงานใบตองหรือว่าเฉพาะตัวกระทง เฉพาะตัวถาดที่ร้านมีหมดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งแยกแล้วไปประกอบเองได้นะคะ หรือว่าจะสั่งจัดให้แบบให้ทำเสร็จสำเร็จรูปแบบตามในไลน์นี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบตองสดและดอกไม้สดทั้งหมดเลยนะคะ